ผู้สูงอายุเป็นวัยที่สุขภาพร่างกายนับวันจะถดถอย กิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการดำเนินการเพื่อชะลอความเสื่อมถอย การออกกำลังกายแบบไทเก๊กจึงถูกเลือกให้เป็นรูปแบบที่เหมาะสมในผู้สูงอายุเพราะ ทำให้มีสมาธิซึ่งต้องนับจำนวนครั้งและฝึกฝนความจำซึ่งต้องจำให้ได้ว่าต่อไปคือท่าอะไร เป็นการป้องกันและชะลอโรคสมองเสื่อม เป็นรูปแบบที่ไม่เกิดแรงกระแทกต่อกระดูกและกล้ามเนื้อ สะดวกไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ไม่ต้องมีสนาม สามารถทำคนเดียวหรือเป็นกลุ่มก็ได้ ชมรมผู้สูงอายุในอำเภอกุฉินารายณ์จะมีสมาชิกในชมรม ทั้งที่สามารถออกกำลังกายแบบไทเก๊กได้อย่างถูกต้อง และยังสามารถเป็นครูฝึกสอนให้กับตำบลต่างๆได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีสมาชิกจากหลายๆชมรมที่ยังไม่สามารถออกกำลังกายได้ด้วยตัวเอง โครงการเพื่อนพาออกกำลังกายจึงเกิดขึ้นในอำเภอของเรา โดยสมาชิกที่สามารถทำได้อย่างถูกต้องและสามารถเป็นครูฝึกได้ จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกัน ไปพาเพื่อนในชมรมที่ยังไม่สามารถออกกำลังกายได้ด้วยตัวเองเป็นเวลาหกเดือน จนเพื่อนสามารถทำได้ จึงให้เพื่อนเป็นผู้นำเองในชมรม ในช่วงที่มีเพื่อนจากชมรมต่างๆ ไปพาออกกำลังกาย เพื่อนในพื้นที่จะตื่นเต้น และเตรียมความพร้อม ชักชวนกันมารวมกลุ่ม เพื่อเฝ้ารอว่าวันนี้เพื่อนจากชมรมใดจะมาเป็นผู้พาออกกำลังกาย ทำให้ผู้สูงอายุมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะมีกิจกรรมแปลกใหม่มาเติมให้ชีวิตมีสีสัน ในด้านสุขภาพ หลายท่านที่มีอาการต่างๆดีขึ้นเช่น อาการปวดเข่า ปวดเอว ปวดหลัง นอนไม่หลับ อารมณ์เบิกบาน และไม่หงุดหงิด จากนั้นจะมีการจัดมหกรรม การแสดงพลังผู้สูงอายุด้วยการออกกำลังกายแบบไทเก๊ก ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หอประชุมอำเภอกุฉินารายณ์ โดยนายประมวลศรีทอง นายอำเภอกุฉินารายณ์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน นายสัมภาษณ์มณีเนตร ประธานชมรมผู้สูงอายุ อำเภอกุฉินารายณ์กล่าวรายงาน และนายธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์ นายกเทศมนตรีเมืองบัวขาว ได้มาพบปะผู้สูงอายุ หลังการแสดงจะมีการแบ่งกลุ่มของแต่ละชมรมเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มดีเด่นมีแปดชมรม กลุ่มดีมีสี่ชมรม และกลุ่มต้องเพิ่มทักษะมีสี่ชมรม และในวันงานเรายังได้พบสิ่งอัศจรรย์จากที่หลายท่านออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เช่น ยายออกไทเก๊ก ร่างกายจึงแข็งแรง ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว ได้เงินเลยซื้อสร้อยให้ตัวเอง
แม่เฮา
โอ้ยเบิ่งแต่ทายางค่ะคุณแม่
แม่จักปี แปดสิบหกจ้ะ
โอ้โหแปดสิบหกตบมือให้เพิ่นนะคะ
แม่อยู่หมู่ใด หมู่หกจ้ะ บ้านหยัง บงค่าจ้ะ เว้ามวนบ่คะ เว้ามวนบ่คะแม่เชิญค่ะ
โอ้ยแปดสิบเจ็ดปีค่ะ
จอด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 หมุนแม่หมุนหมุน
บอบอกอายุนี่หนูบ่เชื่อเลยได้ค่ะคุณแม่ว่าแปดสิบเจ็ดแล้ว
แม่ แม่อยู่จังไดกินจังไดเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
ปลากินผัก กินปลากินผักบ่คะคุณแม่ ออกกำลังกายเรื่อยบ่คะ ออกกำลังกายทุกมื้อ
คุณยายเฮ็ดจังไหนอันตัวอายุอยู่บอกว่าฮอดแปดสิบสามนี่ สองอย่างเลย โอ้จ้าคุณยายเฮ็ด
หลังจากการจัดมหกรรมการแสดงพลังของผู้สูงอายุแล้ว ผู้สูงอายุยังได้มีมติในที่ประชุมประจำเดือน ชักชวนกันแสดงพลังการออกกำลังกายแบบไทเก๊กอย่างต่อเนื่องที่อ่างเลิงซิว ทุกวันพฤหัสแรกของเดือน
อะไรกันนะนั่งแช่โซฟา
จากการรวมพลังของผู้สูงอายุ คุณกัลยาก้องจีรภาส ครูฝึกแอโรบิกก็ได้มามีส่วนร่วม พาผู้สูงอายุ บริหารสมอง สร้างบรรยากาศ ให้ท่านสนุกสนานเบิกบานได้เป็นอย่างดี มีลูกหลานมาถ่ายรูปให้ และบอกว่าจะนำไปลงเฟซบุ๊ก ซึ่งในวันนั้นจะตรงกับวันตลาดนัด ทำให้มีผู้คนมากมาย ได้เห็นศักยภาพอันเปี่ยมล้นของผู้สูงอายุ ผู้ที่จะเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานสืบไป
บันไดขึ้นไปอย่าท้อ ไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียว มาออกกำลังลุกนั่งสักเดียว ให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียว นั่งอยู่เฉยเฉยยกมือยกไม้ก็ดี ออกแรงหน่อยสิ ขอเชิญมาขยับกัน ขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าอย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจ